สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับผมวันนี้ก็มีเครื่องนะครับเป็นตัว MacBook Pro เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับผม อันนี้ผมก็ทำการลองแกะเมนบอร์ดมาเช็คนะครับก็มาเจอระบบในส่วนของตัวชุดไฟไฟห้าโวลต์นะครับที่มันมีอาการช็อตนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดอะไหล่นะครับ ในลายไฟ standby เนี่ย ก็จะมีหลักๆนะครับจะมีชุดลายไฟแรกก็จะเป็นลายไฟ สามจุดสี่สอง นะครับ สามจุดสี่สอง อยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ลายไฟ พี พี bus นะครับ พี พี bus ก็สามารถวัดได้จากพวกตัว C ตัวใหญ่ๆนะครับพวกนี้นะครับ หรือจะวัดผ่านฟิวส์ด้านหลังก็ได้นะครับ นี่วัดผ่านฟิวส์ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่านี่ถูกยกออกไปแล้วนะครับหรือจะเป็นตัว R ตรงนี้ก็ได้นะครับ ลองเช็คดูว่ามีไฟสิบสองโวลต์มาแล้วหรือยังนะครับ อ่าทีนี้ผมมาเจอในส่วนตัวชุดลายไฟที่เป็นห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ก็จะอยู่คอยตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับ อ่าเราก็จะมีตัว C ตรงนี้คุมอยู่หนึ่งตัวนะครับมีตัว L ตรงนี้นะครับที่ เป็นสะพานไฟนะครับ ทีนี้จุดใน คอยตรงนี้เนี่ยมันมีอาการช็อตนะครับวิธีการวัดช็อตเราก็จะใช้ตัว มิเตอร์นะครับวัดค่าโอห์มดูนะครับว่าค่าโอห์มเนี่ยมันได้ค่าโอห์มอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มันมีอาการช็อตไหมนะครับอันนี้ผมลองเช็คผ่านตัวคอยตรงนี้นะครับ ก็พบว่ามันเป็นศูนย์โอห์มนะครับ ทีนี้ลองเช็คไปเช็คมานะครับก็ ไปเจอในส่วนของตัวบอร์ดนะครับบอร์ด ไอ โอ ที่มันมีอาการช็อตอยู่นะครับ จะไม่ได้ช็อตมาจากบอร์ดใหญ่นะครับแต่ว่าจะช็อตมาทาง บอร์ด ไอ โอ นะครับ บอร์ด ไอ โอ ก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับที่จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี เอส ดี card นะครับจะเป็นแบบ บอร์ดข้ามมาอีกทีนึงนะครับตรงนั้นเนี่ย มันมีอาการช็อตอยู่นะครับเลยทำให้บอร์ดใหญ่เนี่ยมันช็อตไปด้วยนะครับเพราะว่า ลายไฟเนี่ยมันเชื่อมถึงกันนะครับ วิธีการแก้ไขก็ทำการจ่ายไฟแล้วก็เปลี่ยนตัวอุปกรณ์นะครับที่มันมีปัญหามันมีการช็อตนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมทำการถอดเปลี่ยนออกมานะครับ นี่ พวกนี้เสียหมดเลยนะครับพอใส่ไปแล้วมันช็อตนะครับผม ก็ต้องยกออกแล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เครื่องนะครับเปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการช็อตห้าโวลต์นะครับ
เฮ้ยเครื่องนี้แปลกๆว่ะ เหมือนโดนจี้ไฟไง
เรียบร้อยนะครับผม โอเคก็ตัวนี้ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าลูกค้ามีอาการ มีเครื่องอาการช็อตแบบนี้นะครับหรือทางช่างนะครับเจออาการแบบนี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับทางร้านก็ มี คอยให้คำปรึกษานะครับแล้วก็สามารถเช็คเครื่องแล้วก็เสนอราคาให้ก่อนซ่อมได้นะครับผมมีทั้งหมดสิบสาขาด้วยกันนะครับ search เว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ